สวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง 4 คำถามนะครับที่จะทำให้ท่านรอดตายจากเส้นเลือดสมองแตกตีบตันนะครับ เพียงแค่ 4 คำถามนี้นะครับจะเปลี่ยนชีวิตของท่านจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับสำคัญมากๆนะครับ คำถาม 4 คำถามเนี่ยประกอบด้วยองค์ประกอบ 4 ตัวครับ FAST fast ที่แปลว่าความเร็วครับ ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีเห็นไหมครับ F ตัวแรกคือ face ก็คือใบหน้า ให้ผู้ป่วยพยายาม ยิ้มครับ บอกให้เขายิ้มดูซิลองยิ้มดูซิใบหน้าเป็นยังไง ปากเบี้ยวไหม มุมปากตกหรือเปล่า ถ้ามีรีบไปโรงพยาบาลด่วน ข้อที่ 2 A ครับ arm คือแขน ให้ยกแขนขึ้นทั้งสองข้างอย่างนี้ครับ แขนอีกข้างหนึ่งอาจจะตกลงแบบนี้นะครับ ยกไม่ไหวรีบไปโรงพยาบาลด่วน ข้อที่ 3 ครับ S speech แปลว่าพูดครับ ถามคำถามง่ายๆ ชื่อวันเวลาสถานที่ตอบไม่ได้ไปโรงพยาบาลด่วนและ 5 time ครับ เวลาครับถามเวลาที่เกิดขึ้นนะครับถ้าน้อยยิ่งดีครับ น้อยกว่า 4 ชั่วโมงมีทางรอดมาก